ไปเราจะเริ่มการแข่งในระหว่างนี้นะครับผมระหว่างโทซากับ TBNR พามพามโอเค hardpoint นะครับใน map ลัมซ่าครับ โอเค โหลดพร้อมไหมยังฮะ พร้อมหรือยังมีคนหลุดใช่ไหมมีหรือเปล่า โอเคมาแล้วครับ โทสะครบไหมฮะ เก้าวิ โทสะครบไหมฮะ ครบครับอีกทีมก็ครบเหมือนกันอ่าลุยกันเลยครับ ไป เริ่มแล้วครับสำหรับการแข่งของเอ่อ Friendly Cup นะครับในรอบสุดท้ายนะครับ final แล้วนะครับ final day แล้วฮะ เปิดมาถึงพยายามจะยึด map ครับจะยึดพื้นที่ให้ได้นะฮะเอาละครับเปิดไปก่อนแล้วโทสะปาระเบิดใส่เปากิ่งร่วงไปก่อนแล้วฮะเอาละครับยังไงต่อฮะตอนนี้ขายข้าวครับเข้ามาจ่อข้างหลังฮะ โอ้โหดูครับอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วแต่โทสะยังคุมอยู่น้องเติร์ดโอ้โหโดนยิงร่วงไปครับเอกไทยฮะมาแล้วครับ เตรียมชาร์จใส่ขายข้าวฮะ รออยู่นะฮะ ตูมแตกไปฮะโทสะยิงใส่ขายข้าวร่วงไป ห้าต่อสิบเอ็ดนะครับคะแนนตอนนี้ เอาละครับ point น่าจะสลับเป็นของทางด้านของทีมโทสะแล้วนะฮะโทสะโอ้โหระเบิดยัดมาแต่ยังไม่เป็นไรยึดสองที่ไปก่อนแล้วครับโทสะ พิรพิรมนนะยังอยู่ได้แต่โดนยิงจากข้างล่างโดยขายข้าวครับ เอาละฮะแล้วล่วงไปเหมือนกันตอนนี้สิบแปดต่อสิบเอ็ดครับ สิบแปดต่อสิบสาม สิบสี่แล้วฮะเอาละครับตอนนี้ทางด้านของ TBNR ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ เอาละครับผม ยึดได้ครับ New World New World ยึดได้ครับอ่า New World ยึดได้ก็ล่วงมาแล้ว New World ห้าวินาทีเท่านั้นเองตอนนี้ทางด้านของ TBNR ครับผมมายึดในตำแหน่งนี้ครับ พอยเปลี่ยนแล้วครับเป็น Electronic Shop ลุยครับ The Best Need Race ครับโดนระเบิดไปแต่ยังไม่ตายฮะ ยิงโอ้โหโทสะล่วงไปก่อนโดยไข่ข้าวครับ ตอนนี้ทางด้านของ อทีม TBNR ป้องกันกันอย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวแล้วตอนนี้โทสะพยายามเจาะครับผมตอนนี้ Black Critical เข้ามาสไลด์เข้ามาแต่ไม่ได้ฮะน้องเติร์ดเข้ามายิงไม่ได้เหมือนกันเอาพีรมนไปตายตายทีละคนเลยฮะตอนนี้เอาละครับผมร่วงไปหลายๆคนแล้วตอนนี้ดูฮะดูของครับมีใคร ผิดกฎอะไรหรือเปล่าดูกัน โอเคไม่มีฮะไม่มีโอเคครบครับ ได้ลุย นะครับ ล่วงไปอีกหนึ่งแล้วตอนนี้โทสะครับของน้อง Critical Black Critical ครับพยายามเจาะอยู่แต่แต้มยังไม่ได้ขึ้นมาเลยฮะโอ้กลายเป็นทางด้านของ TBNR ยึดอย่างเหนียวแน่เลยฮะตอนนี้เจ็ดสิบคะแนนแล้วเอาแล้วครับผมในรอบนี้ฮะพอยจะเปลี่ยนแล้วครับพอยจะเปลี่ยนไปทางฝั่งของบาร์เบอร์บ้างแล้ว ดูครับบาร์เบอร์บาร์เบอร์ตอนนี้ขายข้าวเข้ามาครับยึดแต่ไม่ได้ครับโดยทางด้านของเอกไทยฮะ ไทย เอกไทยได้ไหม โอเคเอกไทยมาแล้วฮะ ยึดอยู่นะครับยึดอยู่คนเดียวตอนนี้ปืนที่ใช้จะเป็น เอ็ม พี ไฟว์ นะครับดูฮะเข้า scope เร็วโอ้สวยครับ เข้า scope เร็วมากครับดีมากฮะตอนนี้ยึดคืนครับทางด้านโทสะ ตอนนี้มีคนกันอยู่ข้างนอกคือน้องเติร์ดนะฮะแต่ว่านี่ฮะโอ้ที่บินอาร์ครับตาฮะยิงไม่ได้ โดดมาแล้วเลือดยังไม่ฟื้นฟื้นแล้วฮะ สไลด์ยิงตัดไปก่อนแต่ไม่ได้ฮะโดนเก็บคืนไปเหมือนกัน โทสะพยายามดึงคะแนนให้มากที่สุดนะครับตอนนี้เอาแล้วโดนโถมเข้ามาอย่างหนักเลยครับจากทางด้านของ TBNR แล้วดูครับแกดูการล้อมกันอย่างดีเลยฮะได้แบ็คคิดที่เข้ามาแต่โดนยิงกลับไปเหมือนกันโอ้โห point น่าจะต้องยอมปล่อยหรือเปล่าแล้วไปที่ construction แล้วฮะตอนนี้ construction เลยครับ ทางด้านของเปากิงฮะ เปาของเราแอดมินตายฮะโดนยิงเข้าไปร่วงไปเลยโดยทางด้านของแบ็คคิติคอลครับอ๋อโทโทสาโทษที point เปลี่ยนเลยครับตอนนี้ new point ครับ construction สิ่งก่อสร้างนะฮะแล้วตอนนี้ทางด้านของนี่ครับน้องเปาโอ้โหน้องเปาโดนยิงร่วงไปก่อนครับหน้าหงายไปเลยเอาแล้วตอนนี้น้องเติร์ดมาไล่ยิงด้านหลังของ New World โอ้โหตอนนี้ยึดยาวๆครับเจ็ดสิบสองต่อหนึ่งร้อยสองครับ เอาแล้วครับ จะใครจะเป็นฝ่ายที่ได้แชมป์ไปในแมตช์นี้ครับใครจะเป็นฝ่ายที่ได้ point ไปแต่ตอนนี้ครับเนี่ยตาครับเข้ามาแล้วฮะ ยึดคืนได้แล้วนะครับเจ็ดสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยห้าแล้วไหลไปเรื่อยๆครับ โอ้ hard point เหลือสามสิบวินะฮะ อือหือแบ็คคิติเข้ายิงตาร่วงไปเลยฮะ และตอนนี้ทางด้านไข่ข้าวครับกระโดดมาแต่แต่ยังไงเอกไทยเก็บไปได้และตอนนี้นิวเวิลด์กั้นอยู่คนเดียวครับและร่วงไปครับเรียบร้อย point เปลี่ยนฮะ สิบห้าวินาทีครับ ตอนนี้ point น่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับน่าจะเป็นทางด้านของรูน เอาละครับอีกห้าวินาทีเท่านั้นเองพยายามยึดให้ได้มากที่สุดครับ เก้าสิบสองต่อหนึ่งร้อยสิบสามแล้ว ยังไงต่อครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เอาละครับดูครับรูนนะฮะเก้าสิบหกต่อหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วตอนนี้ โทสะแบ็คคิติคอลพยายามไหลเข้ามาแต่โดนตาด่าไปก่อนโทสะครับระเบิดยัดไปก่อนแต่ไม่ได้ฮะร่วงไปก่อนโอ้โหแย่แล้วครับทีมโทสะ โทสะจะไหวหรือเปล่าครับ พิรมนโหลดโหลดช้านิดนึงฮะโทษที อ่าร่วงมาแล้วด้วย พิรมนครับ อ่ะเห็นแล้วยิงยิงตาร่วงไหมไม่ร่วงเอ้าไม่ตายจะตายเองซะอย่างนั้นเลยครับตอนนี้นิวเวิลด์ยึดยาวยาวๆเลยครับร้อยห้าสิบแต้มแล้วอีกยี่สิบวิโอ้เจาะรูนไม่เข้าเลยครับทางด้านของทีมโทสะ เจาะรูนไม่เข้าเลยครับ พอยจะเปลี่ยนแล้วนะครับน่าจะเปลี่ยนกลับมาเป็นที่บริดจ์นะครับ น่าจะเป็นกลับมาที่บริดจ์นะครับห้าคิวสำหรับขายข้าวครับ ขายข้าวนะฮะ ไม่ใช่ไก่กานะฮะ <laughs> อ่าเรามายึด point แล้วครับและเอกไทยยึดไปได้ฮะ มาตีเนียนแล้วยิงแต่โอ้โหแต่ไม่ทันครับดูโดนทางหน้าของเนี้ยโทสะตามเข้ามาแล้วเติมมาแล้ว สไลด์ยิงโอ้โห step การ crawl สุดยอดฮะแต่ว่ายังไม่พอ และนี่มีการปีนขึ้นมานะครับเดบบี้นีดเรสครับ โอ้ TBNR ไม่ยอมให้โทสะเลยฮะ โอ้ยไม่ยอมเลยครับแล้วดูครับการยึด bridge ยึดไปแล้วยังเหนียวอยู่ ยังเหนียวอยู่ครับเดบบี้นีดเรส กับทางด้านของ Black Critical ครับ ยัง contest กันอยู่นะฮะและ point ตกเป็นของทางด้านของทีมโทสะครับ เมากิงนิสเรสยังอยู่นะฮะ ดูครับยึด point ให้ได้นานที่สุดตอนนี้เหลือสิบเจ็ดวินาทีเท่านั้นเองและสไลด์ยิงร่วงไปครับ ดูครับการเจาะครับการเจาะของแต่ละทีตอนนี้น่าจะไม่เจาะแล้วนะน่าจะต้องยอมปล่อย point ครับหนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดครับทางด้านของทีมโทสะเข้ามาบล็อกช้าไปนิดเดียวครับ ดูฮะโอ้โหดูการการเข้าช้าไปนิดเดียวทำให้เขาได้เปรียบนะฮะ point ไหลยาวๆครับ โทสะสู้กับทางด้านของตา อ่ะเห็นแล้วโอ้ไม่ได้ครับยิงพลาดนะ เดอะนิวเวิลด์ยังไงนิวเวิลด์นิวเวิลด์สู้กันยังยิงหลบกันอยู่โดนไปหนึ่งโดนไปสองโอ้โหไม่ได้ครับเรียบร้อยแล้วน้องเติร์ด duck shot ไม่ได้ครับ snake shot พิรมนมาแล้วฮะ มาแล้วโอ้หมอบแต่โดนยิงทะลุไป เรียบร้อยครับไหลอะสองร้อยสามนะครับตอนนี้ ไหลมาแล้วจ้านี่ฮะซ้ายเข้ามายิงเก็บไปได้ครับมาเอาคืนแล้ว contest อยู่นิวเวิลด์ก็เอาไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ แล้วตอนนี้ยังไงต่อครับเปลี่ยน point แล้วหรือเปล่าจะเปลี่ยนไปบาร์เบอร์หรือเปล่าครับสิบวินาทีครับ บาร์เบอร์ครับ บาร์เบอร์มาถึงเปิดก่อนเลยครับพี่ละมนโอ้แต่โดนยิงก็เจ็บหนัก stun ไปก่อนนะเอาแต่โดนยิงจากเปากิงฮะ เรียบร้อยครับและ point ตกเป็นของทางด้านของทีม TBNR อีกแล้วครับ ยิงไม่ไม่ลืมเผื่อใครเลยนะตอนนี้แล้วระเบิดยัดเข้ามาตัวแตกไปแล้วฮะน้องเติร์ด โอ้ไหวหรือเปล่าครับเนี่ย ไหวหรือเปล่าครับทีมโททีมโทสะ จะสองร้อยยี่สิบแล้วนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบต่อสองร้อยยี่สิบแล้วนะฮะ โทสะยังเจาะไม่เข้าครับ ยังเจาะเจาะได้แล้วครับตอนนี้ โอเค point เปลี่ยนนะ โอ้โห ปา trophy ไปก่อนแต่โดน stun นะเรียบร้อยปาช้าไปนิดเดียว และ point ตกกลับมาเป็นของทางด้านของทีม TBNR แต่ยังตีคืนมาได้ครับทางด้านของเอกไทย นั่นแหละมีแง้มมีแง้มปา stun โอ้โหวิ่งฮะวิ่ง วิ่งขยับไม่ได้แต่ยังยิงได้อยู่โอ้โหแต่ไปยิงเพื่อนเลยครับทางด้านของพิรมนแปดวิครับ เปลี่ยนแล้วฮะ เปลี่ยนแล้วครับจุดเปลี่ยนแล้วน่าจะเป็นที่ bridge นะครับ bridge ครับ อ่าไม่ใช่ bridge ครับ construction ครับโทษที น้องเติร์ดไหลมาแล้วครับ เสียงเท้ามันมัน มันเยอะนะฮะมันทำให้สับสนได้นะครับพี่ละมนพยายามเจาะครับ แต่ล่วงไปเหมือนกันนะพี่ละมนเจาะได้หรือเปล่า เจาะได้หรือเปล่าพี่ละมน คือตอนเนี้ยมันเร็วจนจนภาพกล้องผมจับไม่ได้เลยฮะ เอาแล้ว TBNR เป็นฝ่ายชนะไปครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองต่อสองร้อยห้าสิบ แมตช์แรกครับ มาแล้วครับแมตช์แรกพอยตกเป็นของ TBNR ครับ เปากิงฮะ ดูการเล่นที่ใช้ดามาคัตของเขานะฮะ ดามาคัตทำให้ skill การเล่นนี่ดีขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอย่าลืมทำกันให้ได้เยอะๆนะครับ สำหรับทางหน้าของดามาคัต <laughs> โอเคเดี๋ยวมาต่อกัน map ถัดไปเลยนะฮะ เป็นเอ่อ Search and Destroy Search and Destroy เดี๋ยวผมขอ หมุน หมุนเอ่อ กงล้อมหาสนุกของผมก่อนนะ มันคืออะไร Acrop Peak ครับ Acrop Peak ครับ โอเค Acrop Peak เด้อ เป็น Search and Destroy ใน Arcop Peak ครับ อีกแล้วนะฮะแบบนี้ โอเคพร้อมกันไหมเอ่ย พร้อมกันไหมเอ่ยถ้าพร้อมแล้วผมกดเลยนะ ไปนี่เป็นการสู้กันระหว่างคอนโซลนะครับ ไปครับ คนที่ชื่อเดบบี้เก่งเหมือนกันครับพี่ขอบคุณยี่สิบห้า star ด้วยครับ เซบาสเตียน เก่งนะฮะคนที่ชื่อเดบบี้เก่งนะฮะ จริงเปล่า เก่งจริงหรือเปล่า ไหนดูเซเดบบี้ เดบบี้หรือเดบเบสวะ เดบบี้ใช่ไหมเดบบี้นีเทรสนะครับมาแล้วครับ sniper ฮะ เอ เอ็กซ์ ห้าสิบ เล็งรอครับ เล็งรอฮะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวฮะ และและยังไงตาไป first blood ก่อนเลยครับตอนนี้โทสะเสียไปสองแล้ว เสียไปสองแล้วครับ เอาแล้วฮะโอ้โหชนะทีมโทสะครับแย่เลยฮะตอนนี้ นี่จับกล้อง The Best นานสุดเลยนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเลยฮะ ผมเสียใจ เอาละครับอ้อมแล้วฮะอ้อมหลังมาแล้วครับแต่ไม่ได้ครับโอ้โหบอมล่วงไปแล้วด้วยและเหลือแค่สองคนนั่นก็คือเอ่อทางด้านของ เอกไทยและพิรมนครับแต่ทางด้านของทีม TBNR ก็เหลือแค่สองคนเช่นกันครับ New World กับ The Best Need Race ครับ เอายังไงดีฮะเอกไทย อ้าว The Best Need Race เหลืออยู่คนเดียวฮะ เหลืออยู่คนเดียวแล้วแล้วตอนนี้พอยยังไงฮะ พอยยังไงต่อครับ เหลืออยู่คนเดียวจะกันได้หรือเปล่าครับ The Best The Best ครับเห็นแล้วยิงร่วงไปก่อนเอาแล้วครับ เปิดมายิงอย่างนี้ครับวิ่งยิงเหลืออีกห้าวิวิ่งหนีก่อนครับวิ่งหนีก่อนจุกหนีก่อนและหมดเวลาทางด้านของทีม TBNR ได้ point ไป point แรกครับโอ้โห เรียวสายลมเป็นเก่งแท้สวัสดีครับนี่คือคอนโซลนะครับดู step ครับ เปลี่ยนเอาดามาคัตมาเห็นไหมฮะการใช้ดามาคัตทำให้ทุกท่าน มี skill การเล่นที่เก่งขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ <laughs> เอาไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ claim by แอดเป่านะฮะ โอเค เป็นทางฝั่งของทีมเอ่อ ทีมของ TBNR เอาบ้างครับ ไปครับ เอ็ม วี พี เลยครับเมื่อกี้ ขยับมาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้แผนเป็นยังไงบ้างนะฮะกระจายกันดีครับ เป็นเล่น สี่ หนึ่ง ฮะ และเห็นแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยฮะเปิดไปก่อนเลยน้องเติร์ดโดนทางหน้าของเดฟนิสเรสครับเดบบี้นิสเรสไปก่อนเลยฮะและตอนนี้พยายามจะตี A ซึ่ง A เหลืออยู่แค่คนเดียวคือโทสะนะฮะน้องโทสะจะทำยังไงดีฮะหูวิ่งไปแล้วและโดน sniper เล็งด้วยและยิงกดไปก่อน เห็นหัวแป๊บๆแหมไม่ได้เลยฮะโทสะวิ่งไล่ทันทีอ้าวหันผิดด้านครับแล้วเรียบร้อยเลยฮะโทสะโอ้พลาดนิดเดียวครับแล้วกลายเป็นทางด้านของเปากิงจะมาวางระเบิดแต่บอมล่วงไปแล้วนะฮะและโดนแบ็คคิติคอลยิงเปิดใส่ครับไล่ยิงกันอยู่ตอนนี้ เอานิวเวิลด์ยิงใส่ครับร่วงไปครับ นิวเวิลด์ครับ เปลี่ยนเอานี่ฮะ เอ็ม พี ไฟว์ ครับดามาคัส เหลือแค่คนเดียวแล้วครับนิวเวิลด์ อันนี้กระโดดยิงโอ้โหพลาดครับโถสาชนะครับในรอบนี้ได้ point ไป ไปดูช็อตกันครับ final kill คือพลาดครับไปยิงแล้วก็ดันวิ่งกลับนะฮะทำให้เอกไทยเนี่ยเก็บไปได้ครับ เอาครับ มาเป็นทางฝั่งของโทสะเล่นกันบ้างครับ นาฬิกาสีฟ้าใช่ไปครับ ถือบอมไปแล้วครับตอนนี้ วิ่งกันแหลกลาเลยฮะตอนนี้เปลี่ยนแผนกันบ้างครับทางด้านทีมโทสะ ขยับมาครับ ขยับมาเล่นจุด B หรือเปล่า ตอนนี้เปากิงฮะเปากิงนิสเรสครับ ดามาคัตของเขา ยังหาและเจอแล้วยิงฮะโอ้โหเก็บไปสองเลยครับแบ็คคิติคอลและพยมน ร่วงไปเลยและน่าโดนยิงกลับไปเหมือนกันนะดูการยิงโอ้โหดูครับดูสเต็ปสเต็ป ห้าเปอร์เซ็นต์ ดามาคัตฮะสเต็ป ห้าเปอร์เซ็นต์ ดามาคัต ดูครับโอ้โห ยิงจนแม็กจะหมดแล้วแล้วน้องเตยก็ร่วงไปเหมือนกันครับเอาแล้วครับ โอ้กลายเป็นโทสะเลยแค่คนเดียวคือโทสะนั่นเองฮะ มาดูกันบ้างครับน้องแบงค์จะสู้ได้หรือเปล่า มีห้าสิบทับร้อยนะฮะห้าสิบทับร้อย มีเสียงฮะ เสียงนั่นคืออยู่ด้านบนครับ สามสิบวิครับ เรียบร้อยฮะขายข้าวร่วงไปครับ และต้องรีบวิ่งแล้วด้วยโอ้โหเกือบไปฮะ ยี่สิบวิ ปาระเบิดยัดก่อน แตกอ้าวไม่แตกครับ เหลือสิบวิครับ โอ้โหแล้วดูครับไม่ไม่ เอาพลาดครับโทสะ โอ้ฝั่งกันนี่เหนียวจริงๆ ดูครับ กระโดดหมุนมาหนึ่งรอบแล้วยิง โอ้สวยงามครับ สลับข้างกันบ้างครับ ขอบคุณคุณการครับผมสำหรับกดแชร์ด้วยครับ ตอนนี้ทั้งฝั่งของทางด้านของเปากิงฮะเป็นฝั่งบุกบ้างครับ มาระเบิดไปแล้วนะครับเปากิงสโมกปิดไปก่อนปิดหน้าปะหน้าไปก่อนแล้วปาระเบิดสติกกี้ยัดไปในซอกนี้ครับผม ไล่หาครับใช้ทางด้านของเดซไซเลนและยิงใส่ทางด้านแบ็คทีเข้าร่วมไปก่อนครับแล้วมาเจาะหลังแล้วแล้วมาเจาะหลังแล้วได้แล้วได้คนหนึ่งฮะน้องเติร์ดร่วงไปเอาแล้วแต่เปากิงโดนยิงไปโดยพิยมนครับ และตอนนี้โดนยิงหลังครับโดนดูการสไลด์ฮะ ขายข้าวยังไงขายข้าววางก่อนเลยครับผม ไปเลยครับตอนนี้โทสะเหลืออยู่คนเดียวอีกแล้วครับ ออกสองคนกับเอกไทยฮะวิ่งหมูวิ่งอยู่แตกครับ <laughs> โดนระเบิดโดยตาครับ ร่วงไปครับแล้วเหลือแค่คนเดียวฮะนั่นคือเอกไทยอยู่ตรงไหนเนี่ย ยิงโอ้วิ่งอ้อมหลังบ้านเลยฮะเอกไทย ยิงใส่เดฟ เดฟเบส เดบบี้นิดเรสครับ แต่ตอนนี้เอกไทยขยับขึ้นมาชั้นสองแล้วฮะ และไม่ได้มองไม่ได้เช็คซ้ายหลังโอ้โหเรียบร้อยฮะ ไม่ได้เช็คซ้ายครับได้ยินเสียงเสียงหลุดขึ้นมาครับ ทีมอาร์นำก่อนแล้วครับสามต่อหนึ่ง โอ้โห ขายข้าวครับ เก็บทางด้านของโทสะเอกไทยไปได้ สลับข้างกันบ้างครับ สามต่อหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าทีมโทสะจะตีตื้นได้หรือเปล่าตีไข่แตกหรือเปล่านะครับมาดูกันครับ เจาะยากครับวันนี้ อย่างเข้ม ไปครับขอบคุณคุณทัชพงศ์ด้วยฮะสำหรับ follow ครับ โทสะมาแล้วครับ คือต้องพยายามตีให้ได้นะฮะแล้วตอนนี้มีคนมาข้างล่างแล้วคือตานั่นเองฮะ สไลด์มาไม่มีเสียงไม่มีเสียงและโดนยิงฟรีข้างหลังและน้องเติร์ดสองคนเรียบร้อยครับตาเก็บไปสองแล้วฮะเก็บไปห้า kill killing spree ไปแล้วนะครับตา โอ้โห ยังโหด นี่ฮะมีสะบัดข้อมือด้วย ตอนนี้เหลืออยู่แค่คนเดียวนั่นก็คือทางด้านของ อ๋อสองคนฮะเอกไทยครับกับพิรมนและนี่ฮะเอกไทยโดนยิงจนได้ครับโดนเขาดักฮะ และตอนนี้เหลือแค่พิรมนคนเดียวครับ มันไม่ใช่เคาน์เตอร์นะฮะไม่ต้อง save นะฮะ ยังไงก็แพ้ครับถ้าไม่ไปสู้นะฮะ ดูการขยับมาเรื่อยๆครับพิรมน โอ้สวยมากครับดักดีฮะเกือบตายไปแล้วครับปาระเบิดแถมไปก่อนอีกลูกหนึ่ง ปา stun เอ้าเห็นแวบๆยิงใส่ล่วงไปครับเดบบี้นีสเรสครับล่วงไปและไม่ได้มองขวาแล้วโดนยิงหลังตายจนได้ฮะขึ้นไปตรงทางหน้าของเอ่อขีปนาวุธนะฮะแล้วยิงลงมา เอาเรื่องดูครับ เบากิงฮะดูฮะพลังดามาคัตครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกออก stat ห้าเปอร์เซ็นต์ จี จี easy <laughs> ไปครับ ไปครับบากิงนิสเรสครับ น่าจะนอนไม่พอนะขอบตาดำเลยเดียวเอาแล้วขยับมาแล้วครับตอนนี้ทางด้านของทีม TBNR ครับจะคว้าเป็นแชมป์อ่าเป็น point ของเป็น match point ไปหรือเปล่าปา smoke ปิดไปแล้วแล้วสติ๊กกี้ปาเข้าไปดูกันครับผมโทสะยังหูวิ่งอยู่เลยฮะและตอนนี้มาแล้วครับน้องเติร์ดดักอยู่คอถ้าอยู่คอถ้าอยู่แล้วปา sticky มาแล้วยิงล่วงน้องเติร์ดยิงออกไปก่อนแล้วและโทสะตายก่อนเลยครับและดูครับ New World New World วิ่งมาโทสะน้องเติร์ดเก็บไปได้และนี่ฮะน้องเติร์ดน้องเติร์ดกับ New World ครับ เอาแบ็คคิติคอลครับตายไปเลยฮะ เหลือแค่เดบบี้คนเดียวดีกว่า เดบบี้นีเดรสครับ เก็บไปหนึ่งนะฮะ เปลี่ยนปืนแล้ววิ่งครับ bomb ไม่อยู่ bomb ร่วงด้วยนะฮะและตอนนี้เหลืออีกสามสิบวินาทีเท่านั้น และพีระมนนะยังไงฮะ เอายังไงฮะ เอาเห็นไม่ยิงก็โถ่เอ้ยพีระมนเหลือหนึ่งหนึ่งครับน้องเติร์ดกับทางหน้าของทีมเอ่อเดบเดบบี้เอ่อเดบบี้นีเดรสครับขอบคุณหนึ่งร้อย star ด้วยฮะสำหรับคุณธีรพัฒน์ครับคุณเบียร์ และ bomb อยู่ตรงนี้ฮะเดบบี้ไปเก็บ bomb ก่อนเหลือแปดวิเท่านั้นเองไม่ทันแล้วนะฮะ ไม่ทันแล้วครับเดบบี้ สาม สอง หนึ่ง ไม่ทันครับตะเบะหนีด้วย โทสะได้แต้มไหมครับเป็นสองต่อสี่ ตีตื้นมาแล้วนะฮะโอ้โห ไปครับต่อเลยฮะ ขยับมาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ โอ้โหแล้วปาระเบิดยัดไปก่อนนะฮะ ทางด้านของทีมโทรศัพท์จะพยายามเจาะให้ได้นะครับแต่ตอนนี้แบ็คคิติคอลร่วงไปก่อนโดยเปากิ่ง เหลือสี่คนเท่านั้นเองครับทางด้านของทีมโทสะจะปล่อยคะแนนให้หรือเปล่าครับตอนนี้ ดักกันอยู่นะฮะยิงสู้กันอยู่ โทสะครับ เอ อาร์ เอ็ม โฟร์ Platinum อืมนี่ครับการจับแบบ crawl เขาจับแบบ crawl วะ <laughs> ไม่ใช่ไม่รู้นะครับว่าเขาจับแบบ crawl หรือเปล่านะ แต่มีคลิปการสอนนะครับยังไงก็อย่าลืมไปตามช่องโทสะได้นะฮะมีคลิปการสอนอยู่ด้วยนะครับแล้วตามาครับตาตา ตาเนียนตาเนียนเอายิงไม่ตายปะโท ตายจนได้ครับ ยิงน้องเติร์ดมาครับ timing ฮะรับช้าอย่างนี้พีระมนไปหรือเปล่า ขายข้าวขายข้าววิ่งสไลด์เอ้า นี่ครับ stun ไปก่อน และเวลาเหลือแค่แปดวินาทีเท่านั้น เปิดไปก่อนอ้าวไปตายเลยฮะ ไม่ทันครับโอ้โห TBNR ได้แต้มที่ห้าไปเลยครับ match point ครับสำหรับ TBNR มาดูนะว่า TBNR เนี่ยจะได้แชมป์ไปเลยไหมฮะจะได้ผ่านเข้ารอบไปเลยหรือเปล่าแล้วโทสะจะเป็นจะตกไปอยู่ใน low bracket นะครับ lower bracket นะฮะ เป็นแก๊ง loser นะครับ มาดูกันฮะ ไปครับ Search and Destroy ดูการเล่นครับดูการกระจายตัวครับ ทุกท่านสามารถเอาไปใช้ได้นะครับผม โอเคไปครับ โทสะพยายามปรับทางมากันแล้วโดน stun ไปก่อนนะเอาแต่พิยมนครับได้ไปก่อนคนแรก คิวแรกเป็นของพิยมนครับ และปอกกิงนิสเรสยังไงฮะ timing ดูการดูเป็นดู timing เนี่ย โอ้โหดูครับ timing ฮะเปากิงยิงอยู่ข้างบนอยู่นะฮะ ขยับมาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ล้อมไปแล้วครับทางด้านของทีมโทสะเปิดมาสวยงามมากครับ และนี่ฮะ แบ็คคิติคอลครับ พยายามไม่ให้ส่งเสียงให้มากที่สุดนะยิงครับเรียบร้อยครับขายข้าวร่วงไปและตอนนี้เหลือแค่สองคนนั่นเองคือเดบบี้นิดเรสกับ โอ้โอเดบบี้เอาทางจังหวะโถ่เอ้ยเดบบี้กับเปากิงฮะ จะเก็บหมดหรือเปล่าครับเดบบี้กับเปากิง เปากิงล่วงไปแล้วเหลือเดบบี้คนเดียวนะฮะ นอนรอครับเดสไซเลนแล้วนอนรอเลย ยี่สิบห้าวิครับ ยิงเรียบร้อยฮะ น้องเติร์ดหัวแตกไปครับและโดยโดนยิงแล้วยิงมาหลบกระโดดหลบแบบดิจิตอล โอ้โหพิรมนพิรมนโดนยิงกลับด้วย เกือบแตกฮะหนึ่งหนึ่งครับ เจ็ดวิครับ จริงๆโทสะต้อง play safe ก็ได้นะฮะชนะแล้วนะครับรอบนี้ สวยครับ สามต่อห้าครับยัง match point ยังตกเป็นของ TBNR อยู่นะครับ match point ครับ ไปครับ พิรมนนี่ เอ็ม วี พี เลยฮะ คิว สิบ ทางหน้าของทีมโทสานะแต่ว่าทางหน้าของทีมเอ่อ TBNR นะครับสิบสอง คิว ไปแล้วนะครับ เป็นทางหน้าของตาครับ และวิ่งเอาซ้ายเห็นโทสะแล้วโทสะตายไปก่อนเลยครับทีมเอ่อทีมโทสะแบ็คคิติคอลครับ เจาะเออีกแล้วครับ เอาละครับ วิ่งมาเติมครับเดบบี้นิเทรสนิวเวิลด์ นิวเวิลด์ยิงไปก่อนเปิดหน้าโทสะล่วงไปก่อนแล้วแต่น้องเติร์ดยังยิงช่วยไม่ได้ครับ ยิงสู้เอาเสียเลยครับทีนี้เสียเลยครับเอาละครับพี่ละมนหันหลังไปเรียบร้อยครับ เกมครับผม สองต่อศูนย์ครับ TBNR ได้แชมป์ไปและผ่านเข้ารอบไปเลยครับผม ดูครับโอ้โหขายข้าวฮะสวยงามมากครับ